สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวโค้ชสรุปไลฟ์นี้นะคะ von bis คือตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่นะคะ von bis ตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาปูพื้นฐานอันแรกก่อนวันก่อนปูด้วยวัน 7 วันก่อนเผื่อใครไม่ได้วันนะ เผื่อคนมาใหม่นะแล้วอยากมาเรียนนะ โอเค อันดับแรกเลยนะคะ Montag ข้อที่ 1 วันจันทร์ ข้อที่2 Dienstag วันอังคาร ข้อที่3 Mittwoch วันพุธ ข้อที่4 Donnerstag วันพฤหัสบดี ข้อที่5 Freitag วันศุกร์ ข้อที่6 Samstag วันเสาร์ ข้อที่7 Sonntag Sonntag วันอาทิตย์ ใช่ Sonntag วันอาทิตย์ โอเค โอเคนะคะ Montag วันจันทร์ Dienstag วันอังคาร Mittwoch วันพุธ Donnerstag วันพฤหัสบดี Freitag วันศุกร์ Samstag วันเสาร์ Sonntag วันอาทิตย์ คุณได้เลยนะคะ ข้างบนคือ von bis ตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ von bis ตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ คุณใช้ von bis กับวันได้ ใช้ von bis กับเวลาได้ ใช้ von bis กับเดือนได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีความรู้เรื่องวันเดือนแล้วก็เวลาเท่านั้นเอง ตัวอย่างแรกนะคะ von bis ตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ ตัวอย่างข้างบนสีขาวนะคะ von Montag bis Freitag von Montag bis Freitag ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ แปลว่าคุณจะใช้ในความหมายว่า Montag Dienstag Mittwoch Donnerstag แล้วก็ Freitag คุณนับไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ Schlaf gut ค่ะ คุณจอยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาดูนะคะ ขอบคุณคุณเจนน่าขอบคุณคุณดาด้าขอบคุณทุกคนนะคะ ไปนอนได้แล้วนะคะ ดึกแล้วนะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ โอเคนะคะ เอานะคะ von Montag bis Freitag ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบเนี้ยมันก็จะรวมเลยค่ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์โอเคนะคะ ไม่ได้เหมือน am ถ้าคุณใช้ am ก็คือ am Montag คือวันจันทร์วันเดียว am Freitag คือวันศุกร์วันเดียว แต่ถ้า von bis คือตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ นะคะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ อันที่2 von Mittwoch bis Samstag von Mittwoch bis Samstag ตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์ ตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์นะคะ แปลว่ามันก็จะรวมพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ พุธก็เป็น Mittwoch ในวงเล็บข้างล่าง Mittwoch พุธ Donnerstag พฤหัสบดี Freitag ศุกร์ แล้วก็ Samstag เสาร์ โอเคนะ นี่คือ von bis นะคะ เรื่องของวัน ต่อมานะคะ เวลาบ้าง เราใช้ von bis กับเวลาบ้างนะคะ ประโยคบนนะคะ Ich lerne von 10 Uhr bis 12 Uhr Deutsch. Ich lerne von 10 Uhr bis 12 Uhr Deutsch. ฉันเรียนภาษาเยอรมันตั้งแต่ 10 โมงจนกระทั่งถึง 12 โมง นะถึงเที่ยง หมายความว่าก็เรียนตั้งแต่ 10 11 12 ในวงเล็บข้างล่าง โอเคนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่ง Ich arbeite ทำงานนะคะ Ich arbeite von 9 Uhr bis 17 Uhr. Ich arbeite von 9 Uhr bis 17 Uhr ประโยคล่างนะคะ Ich arbeite von 9 Uhr bis 17 Uhr 9ก็ 9 นะ 17 ก็ 17 นาฬิกา ฉันทำงานตั้งแต่ 9 โมงถึง 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็น แปลว่าทำตั้งแต่ตอนไหน 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ เข้าใจไหมคะ von bis ก็คือจนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่นะคะ เอาละค่ะ รู้ตรงนี้ปุ๊บคุณจะได้ใช้มันได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะคะ ใน TikTok ชื่อ coachrapat นะคะ ในแพลตฟอร์มสีแดงชื่อ coachrapat ในแพลตฟอร์มสีน้ำเงินชื่อภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำเรื่องนี้ได้พรุ่งนี้จะมีเรื่องง่ายเพิ่มมาใหม่หนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ